สวัสดีครับผม shigeshajo นะครับวันนี้ ลงก่อนเทศกาลตรุษจีน เพราะวันนี้ตามหัวข้อที่คุณอ่านแหละผมจะเชือดหมูเว้ย เป็นของขวัญวันตรุษจีนอยากเห็นหน้าตาหมูไหม วันนี้แหละคุณจะเห็นเว้ย การเชือดหมูเพราะฉะนั้น อย่าไปดูการเชือดหมูกัน
โดนแน่
น้องหมูอ่ะ มึงดูน้องหมูดิเหี้ย เป็นเศษซากเลย ก็ เดี๋ยวจะเอาเศษซากน้องหมูเนี่ยไปฝากธนาคารแค่นี้แหละบาย